สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับมากันที่เรื่องแรกครับมีข้อมูลออกมาจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังสายตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยก็ได้ออกมาคอมเมนต์นะครับโดยที่เจ้าตัวเนี่ยเชื่อว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสที่จะดึงจารอดโบเว่นปีกตัวเก่งของทางเวสต์แฮมมาเสริมทัพหากว่ามูฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงของทีมเนี่ยเลือกที่จะย้ายไปเล่นในลีกซาอุในช่วงปีหน้านั่นเองนะครับสำหรับโบเว่นเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาแบบต่อเนื่องแล้วด้วยนะครับหลายตลาดติดต่อกันแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อแล้วกันนะฮะที่น่าสนใจจริงๆก่อนหน้านั้นก็มีพวกแบบเคียซ่าด้วยนะครับของทางยูเว่นะที่ลิเวอร์พูลมีข่าวนะครับก็รอติดตามกันเรื่องที่สองครับตามรายงานกันออกมาครับตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ได้มีการเริ่มต้นมองหาศูนย์หน้ารายใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่อีวานโทนี่แล้วนะครับซึ่งอีวานโทนี่เนี่ยมีโอกาสย้ายออกจากเบรนท์ฟอร์ดสูงมากๆครับในช่วงมกราคมนี้นะฮะก็มีในรายของโยนัสวินนะครับศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กของเวิร์ฟบวกนะฮะที่ผลงานดีครับในช่วงซีซั่นนี้นะฮะแล้วก็มีศูนย์หน้าของลีกบราซิลอย่างมาโกริโอนาโดครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นเดียวกันจริงๆเนี่ยมีศูนย์หน้าอีกหนึ่งรายนะจากแอซอักมาทีมจากลีกฮอลแลนด์นั่นเองนะครับที่ทางเบรนท์ฟอร์ดให้ความสนใจนะฮะก็ถ้าเกิดขายอีวานโทนี่ให้กับอาร์เซนอลเชลซีหรือท็อตแนมสเปอร์เนี่ยก็จะได้เรื่องของเม็ดเงินตามที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการนะครับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ก็สามารถเอาไปซื้อตัวทดแทนเข้ามาได้หลายคนเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของบาร์เซโลนาครับมีรายงานกันออกมาครับว่าฟลอเรียนเวิร์ตอาจจะมีมูลค่าสูงระดับหนึ่งร้อยล้านยูโรหากนักเตะรายนี้ย้ายออกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับซึ่งตามรายงานเนี่ยบอกว่ามีหลายทีมในยุโรปครับให้ความสนใจแต่ว่ามีทีมหนึ่งที่ติดตามเวิร์ดเนี่ยมานานถึงประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนั่นก็คือบาร์เซโลนาครับที่ให้ความสนใจอย่างหนักแต่ว่าด้วยเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวนี้แหละนะครับทำให้บาร์ซ่าก็ต้องคิดหนักเป็นธรรมดานะฮะในเรื่องของการคว้าตัวนักเตะรายนี้ในช่วงปีหน้านั่นเองแล้วก็โรมาโน่ได้มีการเล่นข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าทางสโมสรบาร์เซโลนาได้มีการติดตามการพัฒนาการของเปโดรล่านะฮะซึ่งนักเตะรายนี้นะครับก็โดนยืมตัวไปนะฮะแล้วก็ผลงานดีทำให้บาร์ซ่าเนี่ยก็มีการติดตามผลงานแล้วก็อาจจะมีการดึงกลับมาใช้งานกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่งสโมสรอาร์เซนอลครับก็ล่าสุด เดอะไทม์ครับสื่อดังเนี่ยก็ได้มีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลได้มีการส่งแมวมองตามดูฟอร์มซานเตียโก คิเมเนสศูนย์หน้าทีมชาติเม็กซิโกของเฟนูร์ดนะฮะที่ผลงานกำลังดีเลยนะฮะวัยเพียงแค่ยี่สิบสองปีนะครับแล้วก็ซีซั่นก่อนก็ผลงานดีซีซั่นนี้ก็กระหน่ำเรื่องของการยิงประตูแบบกระจายเหมือนเดิมนะฮะซึ่งตอนนี้ตัวเลือกของทางอาร์เซนอลเนี่ยก็มีในรายของคิเมเนสนี่แหละแล้วก็มีในรายของอีวานโทนี่ที่อาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจในการดึงตัวกันเข้ามาในช่วงตลาดรอบหน้านะครับอีกกระแสเรื่องหนึ่งครับก็มีการเล่นข่าวกันออกมาว่าในรายของอีวานโทนี่ของทางเบรนท์ฟอร์ดที่เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลด้วยเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอโดยการเอาหนึ่งนักเตะบวกกับเงินในการคว้าตัวอีวานโทนี่ครับหนึ่งนักเตะที่อาร์เซนอลเตรียมยื่นให้ก็คือเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนะฮะให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดไว้พิจารณานะครับถ้าเกิดเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยตกลงกันไปได้ก็อาจจะแบบเอานักเตะเข้าไปส่วนหนึ่งแล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่งนะครับในการคว้าตัวศูนย์หน้าตัวเก่งรายนี้ของทางเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาร่วมทีมนั่นเองทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างครับล่าสุดเอเย่นของนักเตะอย่างลอเลียงเต้ปีกตัวเก่งของทางซาซูโอโรเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายทีมในยุโรปให้ความสนใจนักเตะรายนี้นะครับโดยเฉพาะท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับที่ให้ความสนใจนะฮะซึ่งทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็มองหาตัวแทนแฮร์รี่เคนนั่นเองแล้วก็มีการเล็งที่ลอเลียงเต้นี่แหละที่ให้ความสนใจแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ไม่ได้แบบมีการดำเนินการอย่างเป็นจริงเป็นจังนะฮะแล้วก็ไปจบในดีลของเจมส์ แมดิสันโซโลมอนนะครับแล้วก็มีในรายของเบรนแดนจอห์นสันนั่นเองนะฮะปิดท้ายกันครับเรื่องของโรม่าแล้วก็เชลซีนะครับมีรายงานจากการโชมิกาโต้ครับมีการระบุว่าโรม่าเนี่ยต้องการที่จะทำการเปลี่ยนสัญญาการยืมตัวลูกากูนะครับให้เป็นการดีลแบบถาวรนะครับโดยที่โรม่าเนี่ยอาจจะมีการยื่นข้อเสนอโดยการเอาแทมมี่อับราฮัมเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอนั่นเองนะครับในการยื่นให้กับทางเชลซีซึ่งก็ต้องมารอติดตามกันครับว่าทางฝั่งเชลซีจะตกลงหรือเปล่านะฮะก็สำหรับลูกากูเนี่ยคือจะกลับไปเชลซีก็ยากลำบากแล้วแหละนะฮะเพราะว่ามีเรื่องราวดราม่าในแต่ละทีมเยอะเหลือเกินนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ